อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่หนึ่งข้ามไปยังโลกของนารูโตะ ในโรงพยาบาลรัฐของเมืองเมจิกซิตี้ ตอนนี้ภายในห้องผ่าตัด แพทย์ทุกคนต่างก็กำลังยุ่งวุ่นวายอยู่กับการผ่าตัด และเรียวคือหัวหน้าแพทย์ของโรงพยาบาลแห่งนี้ เขาจบการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์ เขามีพื้นฐานทางการแพทย์ที่เป็นเลิศ และมีฝีมือที่ยอดเยี่ยม แล้วเขาก็ทำงานที่นี่มานานกว่า ห้า ปี และตลอด ห้า ปีที่เขาทำงานอยู่ที่นี้เขาได้ทุ่มเทให้กับหน้าที่อย่างสุดความสามารถ ย้อนกลับไปเมื่อเขาอายุได้หกขวบพ่อกับแม่ของเขาได้หย่าร้างกัน และแต่ละคนต่างก็แยกย้ายไปมีครอบครัวใหม่เป็นของตนเอง ดังนั้นตัวของเขาจึงต้องย้ายมาอยู่กับปู่ แต่ไม่นานปู่ของเขาก็เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ ด้วยการสูญเสียคุณปู่อันเป็นที่รักทำให้เขาอยากเป็นหมอ เพราะเขาไม่ต้องการที่จะรู้สึกเสียใจเหมือนตอนที่เสียปู่อีก ตั้งแต่ที่เขาสูญเสียปู่ไปเขาก็เอาแต่ทำงานและเรียนหนักอย่างมาก และความสุขเพียงหนึ่งเดียวของเขาก็คือการดูอนิเมะ แล้วอนิเมะเรื่องดังๆนั้นเขาดูทั้งหมด แต่เรื่องที่เขาชอบนั้นมีเพียงแค่เรื่องนารูโตะ และเมื่อมีเวลาว่างเขาก็จะมาดูนารูโตะเสมอ เมื่อเสร็จการผ่าตัดแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาพักผ่อนของเรียว แต่ในระหว่างที่เขาเริ่มดูนารูโตะได้ไม่นานโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นมา ผู้ที่โทรมาคือผู้กำกับสถานีตำรวจ ผู้กำกับต้องการให้เขาผ่าตัดลูกชายของผู้มีอำนาจในประเทศ ที่ได้ประสบอุบัติเหตุจากการแข่งรถจนเกินอุบัติเหตุรถชนกัน ดังนั้นเขาจึงต้องเข้าห้องผ่าตัดในทันที เมื่อถูกขัดขวางช่วงเวลาพักผ่อนอันน้อยนิดเรียวจึงรู้สึกหงุดหงิด แต่ในฐานะหมอของเขาแล้ว เขาไม่อาจปล่อยให้คนเจ็บตายได้ เขาจึงรีบเข้าห้องผ่าตัดทันที จากนั้นเขาก็ใช้เวลาผ่าตัดนานกว่าเจ็ดชั่วโมงจนผ่าตัดเสร็จ และเมื่อเขามองดูนาฬิกาเขาก็เห็นว่าตอนนี้เป็นเวลาตีห้าแล้ว เหนื่อยเป็นบ้าทำไมเราต้องรับงานผ่าตัดแบบนี้ตลอดเลยนะ ช่วงเวลาพักของฉันมันไปไหนหมด ระหว่างที่เดินกับสำนักงานของตัวเอง เขาก็ได้บ่นพึมพำออกมา เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งในช่วงที่เขามักจะพัก และจะมีเคสผ่าตัดด่วนเข้ามา เมื่อมาถึงสำนักงานแล้วเขาก็นั่งลงบนเก้าอี้ทันที แต่ในระหว่างที่เขากำลังจะหลับตาเพื่อพักผ่อนนั่นเอง เขาก็รู้สึกตัวว่าสภาพแวดล้อมรอบตัวของตัวเองได้เปลี่ยนแปลงไป ด้านหน้าของเขาได้ปรากฏลูกแก้วขนาดใหญ่ที่มีข้อความอยู่ในนั้นด้วย ลงทะเบียนกัวเรียว โลก นารูโตะ ความอันตรายสีดาว ความอันตรายมากกว่าสามดาวได้รับสิทธิ์ในการหมุนสล็อตหนึ่งครั้ง ใช้ เรียวมองไปรอบๆด้วยความสับสนแล้วพูดออกมาว่านี่มันอะไรกันเราฝันอยู่เหรอพูดจบเรียวก็หยิกขาตัวเอง อากเรียวร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดชัดเจนแล้วว่านี่ไม่ใช่ความฝันความอันตรายมากกว่าสามดาวได้รับสิทธิ์ในการจับรางวัลหนึ่งครั้งเรียวไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้านี้มันคืออะไร นายเป็นอะไรหมุนสล็อตคืออะไรกันเรียวถามขณะจ้องไปที่ลูกแก้วไปด้วยฉันเป็น portal Interworld ฉันเป็นตัวแทนของ portal โลกคู่ขนานที่มีอยู่เป็นจำนวนมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน portal คุณไม่จำเป็นต้องพูดอะไรด้วยเจตจำนงอันแรงกล้าของคุณทำให้ฉันเชื่อมต่อกับคุณได้ และด้วยการเชื่อมต่อกับฉันคุณจะสามารถก้าวเข้าสู่โลกนารูโตะที่คุณต้องการได้ หากคุณต้องการให้คุณทำการหมุนสล็อตทันที แม้สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าจะทำให้เรียวตกใจเป็นอย่างมาก แต่ในชีวิตนี้เขาก็ไม่ได้มีสิ่งใดที่ต้องกังวลเพราะถึงยังไงเขาก็อยู่คนเดียว เขาไม่มีพ่อแม่ไม่มีญาติพี่น้องคนอื่นๆให้กลับไปหาแล้วแม้แต่คนรักเขาก็ไม่มี หากเขาได้ไปโลกนารูโตะมันก็เป็นความคิดที่ไม่เลวแล้วฉันจะหมุนสล็อตได้ยังไง ลูกแก้วเปล่งแสงสีทองออกมาแล้วปรากฏเป็นสล็อตเสี่ยงโชคซึ่งมีหัวข้อใหญ่อยู่สามหัวข้อ หนึ่งคือวิทยาศาสตร์สองคือพลังธาตุสามทักษะความสามารถหมุนสล็อตเรียวกดเริ่มหมุนสล็อตทันที และสล็อตก็หยุดในช่องพลังธาตุเมื่อสล็อตได้หยุดอยู่ในช่องพลังธาตุสล็อตก็ได้แบ่งออกเป็นหลายสิบช่องที่มีพลังธาตุต่างๆมากมายเขากดปุ่มหมุนสล็อตอีกครั้งหนึ่งเครื่องสล็อตหมุนนานกว่าสองนาที มันจึงค่อยๆหยุดลงอย่างช้าๆจนหยุดนิ่งในช่องหนึ่งยินดีด้วยคุณได้รับพลังธาตุน้ำแข็งแสงสว่างเปล่งออกมาและค่อยๆจางหายไปสิ้นเสียงสติสัมปชัญญะของเขาก็ดับลงตามไปด้วย หลังจากนั้นไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วเรียวก็ค่อยๆรู้สึกตัวขึ้นมาอย่างช้าๆ เมื่อรู้สึกตัวเขาก็พบว่าตัวเองนั้นอยู่ในสถานที่ที่มืดมิด แต่ท่ามกลางความมืดมิดมันก็มีแสงสว่างจุดเล็กๆอยู่แต่แล้วสัญชาตญาณของเขามันก็บอกให้เขารีบมุ่งหน้าไปยังจุดแสงนั้นเขาใช้ความพยายามเป็นอย่างมากในการมุ่งหน้าไปยังจุดแสงเล็กๆนั้น แต่แล้วเรียวรู้สึกว่าการเคลื่อนไหวไปยังจุดแสงนั้นเร็วขึ้นมามาก เรียวได้ยินเสียงร้องที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดเมื่อเรียวออกมาจากจุดแสงนั้นแล้ว เขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดถึงแม้เธอจะเจ็บมากเพียงใด แต่ในสายตาของเธอที่มองเรียวมันก็เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่น นี้เป็นความรู้สึกของคนเป็นแม่ที่มีให้กับลูก พยาบาลมองเด็กที่เพิ่งเกิดด้วยสายตาที่แปลกประหลาด เธอไม่เคยเจอเด็กแรกเกิดคนไหนที่ไม่ร้องไห้แบบนี้มาก่อนเลย แต่เมื่อพยาบาลสำรวจเสร็จแล้ว เธอก็พบว่าเด็กคนนี้มีสุขภาพแข็งแรงดี คุณหมอก็เห็นเหตุการณ์นี้เหมือนกัน หมอจึงส่งสัญญาณให้กับพยาบาล พยาบาลเมื่อเห็นเช่นนั้น เธอยกฝ่ามือขึ้นตีก้นเด็กน้อยทันที บ้าเอ้ยเอามือออกไปจากก้นฉันนะ นั่นคือสิ่งที่เรียวต้องการจะพูด แต่กลับไม่มีคำพูดใดๆ ออกมาจากปากของเขา เพราะมันมีเพียงแค่เสียงร้องไห้เท่านั้นที่ดังอยู่ภายในห้อง เมื่อได้ยินเสียงร้องไห้ในที่สุดทุกคนที่อยู่รอบๆ ก็โล่งใจและแม่ของเด็กก็ยิ้มและหลับไปอย่างพึงพอใจ สองวันต่อมาเรียวถูกแม่ของเขานำตัวกลับมาบ้าน บางทีอาจเป็นเพราะจักระหรือเหตุผลอื่นๆ ทำให้เด็กๆที่เกิดใหม่ในโลกของนารูโตะนั้นแข็งแกร่งมากกว่าเด็กที่เกิดบนโลกมาก โลกของนารูโตะใช้ภาษาญี่ปุ่นในการสื่อสาร และภาษาญี่ปุ่นเรียวนั้นพอได้รับการศึกษามาบ้าง หลังจากที่ทำความเข้าใจนิดหน่อย เขาก็เข้าใจในภาษาพูดของโลกนารูโตะได้ไม่ยาก ทำให้เขารับรู้เรื่องราวต่างๆได้ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็รู้ว่าแม่ของตนเองนั้นมีชื่อว่ายามานากะ ชินเซะ เป็นคนของตระกูลยามานากะ อีกทั้งแม่ของเขายังเป็นลูกพี่ลูกน้องกับหัวหน้าตระกูลด้วย และหัวหน้าตระกูลก็เป็นลุงของเขาและลุงของเขามาหาเขาบ่อยมาก ลุงของเขามีชื่อว่ายามานากะ อากิฮิโตะ และลูกของเขาก็คือยามานากะ อิโนอิจิ ส่วนเขามีชื่อว่ายามานากะเรียว หลังจากเรียวเกิดได้เพียงแค่หนึ่งเดือน เขาก็เข้าใจสิ่งต่างๆมากมายจากการฟังบทสนทนาของคนรอบตัว ตอนนี้โคโนฮะอยู่ในช่วงปีที่ สามสิบสาม แล้ว และมีโฮคาเงะรุ่นที่ สาม เป็นผู้ปกครอง ตอนนี้โคโนฮะได้เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งสงครามครั้งที่สองนี่ยังไม่ได้ตัดสินผลแพ้ชนะ โคโนฮะในตอนนี้นั้นอยู่ภายใต้การนำของซารุโทบิ และลูกศิษย์ทั้งสามของซารุโทบิ จิไรยะ ซึนาเดะ และโอโรจิมารุ อีกทั้งตอนนี้ภายในโคโนฮะก็ยังมีเขี้ยวสีขาว ฮาตาเกะ ซาคุโมะ เหมือนกับที่มีอุจิวะ คางามิ อิโนชิกะโจ และตระกูลฮิวงะที่ช่วยรักษาเสถียรภาพภายในโคโนฮะ ดังนั้นหมู่บ้านโคโนฮะจึงดูสงบสุขกว่าหมู่บ้านอื่นๆ ลุงของเขายามานากะ อากิฮิโตะ เป็นผู้นำตระกูลรุ่นที่ สิบสี่ อิโนชิกะโจ ตระกูลของพวกเขานั้นเป็นตระกูลที่ร่วมกันก่อตั้งหมู่บ้านขึ้นมา แต่ตระกูลของพวกเขาทั้งสามนั้นมีความสัมพันธ์ที่พิเศษ บรรพบุรุษของพวกเขาทั้งสามมีกฎที่สืบทอดต่อกันมาว่า ทุกรุ่นของอิโนชิกาโจจะส่งต่อต่างหูไปยังรุ่นต่อไป และพวกเขาสาบานว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องกันและประเพณีจะมีสืบต่อไป การประสานงานของทั้งสามตระกูลจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้ และเพิ่มการรอดชีวิตในการต่อสู้มากขึ้น และด้วยรูปแบบการประสานงานของทั้งสามตระกูลนี้ จึงทำให้เกิดเป็นรูปแบบทีมสามคนภายในโรงเรียนนินจา และเป็นมาตรฐานหลักภายในโรงเรียนนินจาอีกด้วย แม้ตระกูลของพวกเขาตระกูลใดตระกูลหนึ่ง จะไม่สามารถต่อสู้กับตระกูลอุจิวะ หรือตระกูลเซนจูได้ แต่เมื่อพวกเขาทั้งสามอยู่ด้วยกันก็ไม่อาจประมาทการประสานงานของพวกเขาได้ อีกทั้งแต่ละตระกูลต่างก็มีเทคนิคพิเศษที่แตกต่างกัน การประสานงานของพวกเขายังเป็นการปกป้องซึ่งกันและกันอีกด้วย ดังนั้นแล้วจึงไม่อาจมองข้ามตระกูลของพวกเขาทั้งสามได้ หลังจากที่เรียวกลับมายามานากะ อากิฮิโตะก็รับเขาอุ้มเรียวขึ้นมา ยามานากะ อากิฮิโตะรักเรียวมาก สิ่งที่ทำให้เรียวแปลกใจก็คือ เมื่อเขาเกิดขึ้นมาก็มีเพียงแค่อิโนชิกาโจเท่านั้นที่มาเฉลิมฉลองให้กับเขา แม้ผู้คนในหมู่บ้านจะรับรู้เรื่องนี้บ้าง แต่ก็ไม่มีใครหรือตระกูลใดเลยที่มาแสดงความยินดีเลย นั่นทำให้รู้ว่าต้องมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวตนของเขาที่ครอบครัวของเขาปกปิดเอาไว้